ถ้าหน้าบ้านใครนะครับหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นดาวธาตุดินเหมือนกัน เป็นดาวที่เคยรุ่งเรือง ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าถ้าหน้าบ้านใครหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ดีมีเฮงประจำยุคแปดนั่นเอง แต่แต่แต่สำหรับยุคนี้พลังเขาหมดลงแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่หันหน้าบ้านไปทางทิศนี้ เรียกได้ว่าเสมอตัวก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องใดมากนัก เพราะว่ามันเป็นพลังที่เรียกได้ว่าเสื่อมลงแล้วหรือหมดยุคแล้วนั่นเองนะครับ แต่นะครับทั้ง แปด ทิศที่กล่าวมาไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีในการกระตุ้นในแต่ละทิศแบบง่ายๆที่เราสามารถที่จะทำเองได้ทั้ง แปด ทิศนะ โดยเฉพาะใครที่หน้าบ้านหันไปทางทิศไหนพลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะดูวิธีการกระตุ้นทำให้พลังเนี่ยเข้าบ้านเรามากขึ้น ทำให้เรามีโอกาสเฮงมากขึ้นในระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ หรือว่าสอดรับกับฮวงจุ้ยยุคเก้านั่นเองนะ ถ้าหน้าบ้านของเราเนี่ยไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าเป็นทิศดีของยุคที่ผ่านมาเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไร มันจะส่งผลอย่างไร ถ้าหน้าบ้านของเราเนี่ยมันเป็นทิศดีของ ยุคที่มันเสื่อมไปแล้ว เวลาที่เราอยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้น โดยที่เราไม่มีการปรับฮวงจุ้ย หรือไม่มีการกระตุ้นเพื่อรับพลังงานใหม่ๆเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเป็นไงครับ เป็นคนตกยุค เวลาคิดอะไรก็จะเขาเรียกว่า ไม่ถูกจังหวะ ต่อให้เราขยัน เหมือนขยันผิดที่ สิบปีก็ไม่รวย ประมาณนี้ ก็คือเราทำงานไปคนก็ไม่เห็นผลงาน คิดงานอะไรออกไป ก็เรียกได้ว่าถูกตัดหน้าถูกแย่งชิง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทางไหน เหมือนที่บอกว่ามันสามารถที่จะปรับปรุงบ้านเพื่อกระตุ้นดึงพลังยุคเก้าเข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า เอ๊ะ เรามีวิธีในการปรับฮวงจุ้ยในแต่ละทิศทางเพื่อสอดรับยุคเก้าได้อย่างไร